ประถมสงขลา 2 พาดูโรงเรียนน้ำดี น้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 ปั้นช่างตัดผม สร้างเส้นทางทำกิน การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี โครงการน้ำดีที่โรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยา ตำบลน้ำน้อย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ข้อ 3 มีงานทำ มีอาชีพ สร้างช่างตัดผม เปิดโครงการท่าจีนบาร์เบอร์ ซอย รักสวย รักงาม จัดการเรียนการสอน ฝึกทักษะนักเรียนเป็นช่างตัดผม จากฝีมือครูผู้สอน ได้บูรณาการกับโครงการตัดเติมใจ โดยนายสิริพรชัยบุญรัศมี ผู้บริหารศูนย์การเรียนรู้วิชาชีพช่างตัดผมชาย โต้งวินเทจบาร์เบอร์อะคาเดมี่หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา หรือพี่โต้งวินเทจหาดใหญ่
ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยของเราที่จะออกหน่วยตัดผมนะครับให้กับนักเรียนตามโรงเรียนหลายๆโรงเรียนอยู่แล้วนะครับตรงนี้โรงเรียนก็จะได้เด็กที่มีระเบียบ นะครับจะมีความระเบียบเรียบร้อยนะครับความสะอาดนะครับทางด้านของ ผู้ปกครองก็จะได้ลดค่าใช้จ่าย
ลงพื้นที่ฝึกช่างตัดผมให้กับนักเรียน และนำนักเรียนช่างตัดผมสอนเทคนิคตัดผมแก่นักเรียน ในโครงการของโรงเรียน พร้อมตัดผมฟรีให้นักเรียนชาย แบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ลดค่าใช้จ่าย ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีให้กับโรงเรียน เด็กนักเรียนได้เข้าถึงโอกาส เข้าชั้นเรียน เรียนรู้อย่างปลอดภัย ถือเป็นการสร้างความรู้ สร้างเส้นทางสายอาชีพแก่ผู้เรียน และเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง วันนี้มีน้องๆนักเรียน รอคิวรับบริการจำนวนร่วม100 คน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ครับถ้าโรงเรียนไหนนะครับที่ว่าต้องการที่อยากให้ทางเรานะครับโต้งหาดใหญ่วินเทจบาร์เบอร์อะคาเดมี่นะครับได้ไปตัดผมให้กับน้องๆนะครับสามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ทางเพจสอนตัดผมชายโต้งหาดใหญ่วินเทจบาร์เบอร์อะคาเดมี่ครับ 0921631551 ครับอาจารย์โต้งครับตัวนี้ครับ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้ครับครับเข้ามาพูดคุยครับ
โรงเรียนแห่งนี้บริหารการจัดการศึกษาแก่นักเรียนเป็นที่ชื่นชม ชุมชน องค์กรภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน
ครับทางโรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยาเราก็ได้สนองนโยบายนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะในการรับวิชาตัดผมชายมาใช้ในการเรียนการสอนในรายวิชา การงานเพิ่มเติมนะครับก็สำหรับการเรียนการสอนในวิชานี้นะฮะก็ทางเราก็จะ ใช้วิธีการเรียนการสอนแบบลงมือปฏิบัติจริงนะโดยทางโรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยาของเราก็จะมีห้องปฏิบัติการนะก็คือห้องท่าจีนบาร์เบอร์นะครับที่ให้นักเรียนได้มาปฏิบัติในการตัดผมนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะฮะก็ได้รับการอนุเคราะห์จาก โรงเรียนสอนตัดผมอย่างโต้งวินเทจนะฮะก็มาช่วยในการสอนเสริมนะจากคุณครูที่สอนในโรงเรียนแล้วก็ทางโต้งเนี่ยก็โต้งวินเทจเนี่ยเขาก็ ช่วยในเรื่องของการตัดผมให้กับนักเรียนนะฮะ
ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากคุณโต้งวินเทจบาร์เบอร์อะคาเดมี่มาบริการตัดผมให้กับนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง ทางโรงเรียนได้สนับสนุนในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการงานเพิ่มเติมให้กับนักเรียน ซึ่งคุณครูและนักเรียนก็ได้ร่วมปฏิบัติกับทางร้าน เพื่อสนองพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 มีอาชีพมีงานทำซึ่งนักเรียนสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ค่ะ
โครงการตัดเติมใจ โดยพี่โต้งหาดใหญ่วินเทจ เป็นหนึ่งโครงการที่มีน้ำใจที่ให้ความสำคัญกับการศึกษา ในการร่วมกันสร้างผู้เรียนให้เป็นคนดีของพลเมือง มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์
ผมมาตัดผมผมรู้สึกสบายและก็ไม่เข้าจมูก แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเพื่อพ่อแม่ แล้วก็ไม่ต้องขับรถไปที่ไหน ขอบคุณผอ.ที่ เอาโครงการดีมาตัดผมให้นะครับ เยี่ยม